สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาทำข้อที่สี่นะคะ ในแบบฝึกหัด สามจุดสอง กไก่นะคะ ไปอ่านโจทย์เลยค่ะทุกคน ข้อที่สี่เขาบอกว่าจากรูปที่กำหนดให้นะคะ ส่วนของเส้นตรง บี เอ นะคะ ก็คือตรงนี้ขนานกับรังสี ซี ดี นะคะ ก็คือตรงนี้นี่นะคะ ขนานกัน ทีนี้นะคะคำถามก็คือ เขาบอกอีกนะคะว่าถ้า B A B E เนี่ย นี่ก็คือ A B E นะคะ ตรงนี้เท่ากับ ห้าสิบห้า องศานะคะ ก็ดังรูปเลย แล้วก็ บี เอ ซี นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบหก องศา ดังรูปเลยนะคะ นี่ก็คือมุมนี้ เขาให้หาขนาดของ นี่คือคำถามสำคัญ ขนาดของ เอ ซี อี นะคะ ขนาดของมุม เอ ซี อี นี่ก็คือ เอ ซี อี ตรงนี้เนาะ นี่ก็คือมุมนี้นะคะ ต้องการหามุมนี้เลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณครูจะทำนั่นก็คือวิธีการง่ายในการหาค่า แนะนำว่าให้กำหนดตัวแปร เขาต้องการหามุมนี้นะ คุณครูให้เป็นตรงนี้เป็น x เป็น y เป็น z นะคะ มุมสามมุมเนี้ย แต่เขาต้องการหานี่ y บวกกับ z อันดับแรกนะคะ ก่อนที่พวกเราจะใช้ตัวแปรให้พวกเรากำหนดก่อนนะคะ ว่าจะให้ x แทนอะไร y แทนอะไร z แทนอะไรนะคะ นี่ก็ครูให้ x เนี่ยแทนมุมอะไรเอ่ย x คือมุมนี้เนาะ ก็คือแทน A C B นะคะ y นะคะ แทนมุม นี่คือ y แทนขนาดของมุม A C D นะคะ และ z นะคะ แทนมุม นี่ก็คือ E C D ค่ะ นี่ ดังนั้นเราต้องการหา นี่ครูขอโน้ตไปตอนก่อนนะคะ เราต้องการหา นี่เนาะ A C E เนาะ ก็คือ y บวกกับ z นะคะ ก็คือ y บวกกับ z ทีนี้นะคะ ก่อนอื่นไปดู y ก่อนนะคะ เรารู้หรือยังเอ่ย y อ่ะ y ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่า y ตรงนี้มันสามารถหาได้ จะสังเกตว่าเส้นตรงนะคะ ที่คุณครูลากสีเขียวเนี่ย มันขนานกันแล้วที่เขากำหนดให้ ทีนี้พอมันมีอ่าเส้นตัดมาตัดแบบนี้ปึ้งไปนะคะ จากทฤษฎีบทก็คือทำให้มุมแย้งนะคะ มีขนาดเท่ากัน จะเห็นว่านะคะ มุมนี้นะคะ มุม เจ็ดสิบหก องศาเนี่ยจะเท่ากับมุม y นะคะ มันแย้งกันเห็นไหม มันอยู่แย้งๆกันอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเท่ากัน ก็จากรูปก็ได้นะคะ จากรูป จากรูปจะได้นะคะ y นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบหก องศานะคะ ทฤษฎีของมุมแย้งนะคะ ครูอาจจะให้เหตุผลไว้แค่นี้เนาะ ถ้าเราเขียนเต็มๆ เราก็อาจจะเขียนว่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะไปหา z อ่ะ เรารู้ เรารู้ y แล้ว ต่อไปเราจะไปหา z นะคะ ต่อไปเราจะไปหาตัวนี้ เพื่อที่จะหาคำตอบเนาะ z นะคะ เราสามารถหาได้ยังไงเอ่ย z ในที่นี้ก็คือ ให้ทุกคนดูตรงเนี้ย x y z รวมกันมันจะได้เป็นขนาดของมุมตรง ถูกไหมคะ ตอนนี้เรารู้ y ละ x เราก็พอจะหาได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสามเหลี่ยม ผลรวมภายในของรูปสามเหลี่ยมตรงนี้มันก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ มองแบบนี้นี่ก็ได้ค่ะ ก็คิดง่ายๆเลยนะคะ จาก จากสามเหลี่ยม อันนี้เนาะ เอ บี ซี เอ บี ซี จะได้นะคะ นี่ก็คือสามเหลี่ยมนี้นะ เอ บี ซี ตรงนี้ก็คือจะได้นี่ เจ็ดสิบหก องศาบวกกับ ห้าสิบห้า องศาบวกกับ x เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นตรงนี้รวมกันได้เท่าไหร่ สิบเอ็ดทดหนึ่ง สิบสอง สิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บวก x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้น x เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บวกกับ x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้น x เท่ากับ สี่สิบเก้า นะคะ สี่สิบเก้า องศา นี่ เราได้ x แล้วทุกคน y ได้แล้ว แต่ว่าเราต้องการหา z นะคะ เราก็รู้นะคะ จากขนาดของมุมตรง อ่า จากขนาดของมุมตรงนะคะ นี่เนาะ มุมตรงนี้ จะได้นะคะ จะได้ x บวก y บวก z เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา x เรารู้แล้วคือ สี่สิบเก้า องศา y เราก็รู้แล้วนี่ x สี่สิบเก้า องศา y เราก็รู้แล้วก็คือ เจ็ดสิบหก นะคะ ก็บวก เจ็ดสิบหก ต้องการหา z ก็บวก z ไปเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เราก็หาต่อนะคะ เราก็จะได้ตรงนี้เป็นนะคะ บวกกับ z เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ดังนั้น z ของเราเนี่ยก็เลยเท่ากับ ห้าสิบห้า องศานั่นเอง เราได้ z แล้วนะคะทุกคน สิ่งที่เราต้องการหานี่เราได้ z แล้ว สิ่งที่เราต้องการหาก็คือ y บวก z เนาะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้น ดังนั้น y บวก z เนี่ยก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย y ก็คือ เจ็ดสิบหก องศาบวกกับ z ก็คือ ห้าสิบห้า องศานะคะ ก็รวมเป็น อ่า เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด องศานะคะ นี่เราก็ตอบเลยว่า y บวก z ที่เรากำหนดให้นะคะ ตรงนี้ y ของเราเนี่ยเป็นของมุม A C E นะคะ z ของเราก็คือ D C E มันรวมแล้วมันจะได้เป็น A C E นะคะ ก็คือมุมที่เราต้องการหาเนี่ย ดังนั้น A C E นะคะ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด องศาค่ะ ข้อนี้ก็เป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการกำหนดตัวแปรนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการดูนะคะ จริงๆข้อนี้มันสามารถพิสูจน์ได้หลายแบบนะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะ ให้เป็นแนวทาง พวกเราในช่วยในการหาขนาดของมุมที่ต้องการเนาะ สำหรับข้อที่สี่ก็มีเพียงแค่นี้ต่อไปไปดูข้อที่ห้าได้เลยค่ะ